แล้วกระเป๋าของทิวด้าก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย ทิวด้าและคุณแม่นะคะ มีอันนี้แขวนๆไว้ด้วย อันนี้พี่ตาเพิ่งซื้อมาค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม สวยงามเรียบร้อย เรียบร้อย รองเท้าสวยๆเนาะ รองเท้าคู่ใหม่ อ้อ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จค่ะ มันต้องใส่ซิปก่อนค่ะ พี่ตาก็จะใส่ซิปรอบปึ๊บมานี่ปึ๊บมานี่ปึ๊บมานี่นะคะ ลักษณะของการใช้งานของของที่ใส่สมุดนี่ก็คือนะคะ เราใช้ใส่สมุดเวลา สมุดของแม่และเด็กอะค่ะนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ สมุดของแม่และเด็กนะคะ ข้างในก็จะเป็นประวัติของทิวด้า ตอนที่ทิวด้าอยู่ในท้องของคุณแม่ อุ๊ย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 นะคะ ต้องค่อยๆ เป็นสมุดของลูกน้อยเราเวลาเราอยู่ในท้องนะคะ อ่ะ พ่อแม่ลูกเขาก็จะพอทิวด้าโตเขาก็จะมานั่งชื่นชมกันใช่ไหมคะ พอพ่อแม่ลูกเขาชื่นชมเสร็จแล้ว ปิดสมุดไว้นะคะ แล้วก็ ปิดลงอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รูดซิปปั๊บตรงนี้ปั๊บตรงนี้แล้วก็ปั๊บตรงนี้นะคะ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ที่เราหวงแหนนะคะ ลูกเราทั้งคนนะคะ กว่าจะเกิดมาตั้งแปดเก้าเดือน สมุดบันทึกเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากใช่ไหมคะ ถ้าเราได้แพ็คกิ้งที่สวยงามในการเก็บมันก็จะเพิ่มคุณค่าให้ทวีคุณค่ามากขึ้น พูดสลูเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ พี่ตาว่าเพื่อนๆน่าจะสั่งสักใบนะคะ สั่งสักใบเอาไว้เป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักนะคะ วันที่เขาคลอดลูก เราก็ให้กระเป๋าใส่สมุดกับเขานะคะ พี่ว่ามันเจ๋งมากเลยนะ แล้วถ้าใครจะสั่งก็ช่วยกรุณาสั่งลายนี้ได้ไหมคะ มันจะได้ง่ายๆสำหรับพี่ใช่ไหมคะ ไหนๆพี่ก็ กว่าจะได้กว่าจะได้แม่และลูกอุ้มลูกมามันไม่ง่ายนะคะ มันต้องมีการร่างแบบอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อซิปนะคะ ต้องเดินทาง ต้องเดินทางไปซื้อซิป น่าจะบนเซ็นทรัลชั้นสี่อะค่ะ ถึงจะมีซิปที่มันยาวตลอด เพราะว่าอย่าง อย่างกระเป๋า iPad ของพี่ตาเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีซิปยาวค่ะ พี่ตาต้องใช้ซิปต่อสองโอ้ย มือก็มีมือเดียวค่ะ อีกมือหนึ่งจับกล้อง ยังไม่มีที่วางกล้องในห้องค่ะ โอ้ยโอ้ยมือฉัน เนี่ยค่ะ โอ้ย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  คือ คือว่าใช้บ่อยแล้วก็เลยไม่ค่อยหวงเท่าไหร่ เห็นไหมคะ อันนี้พี่ตาต้องต่อซิปสองอัน แล้วก็นี่ซิปสองอันถึงจะได้กระเป๋า iPad ใบนี้นะคะ กระเป๋าทีร่า พี่ตาตั้งใจว่าจะซื้อซิปยาวไปเลย ซิปยาวอย่างนี้นะคะ โอเค สวยงามมาก